มีจับฉ่ายผัดผักแล้วก็มะเขือ
ไม่เห็นมีหมูเลย
ผัดผักไม่ใช่ผัดหมู
เออ
เอาจานดิ
ให้กูจานด้วยนะ
โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ
เอาน้ำเยอะไหมล่ะ
เอานิดนึง เจริญอาหารแล้ว
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวของกูกูตักเองดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ แล้วคนอื่นต้องเยอะแยะ จะแดกเขาเปล่าล่ะ
ก็รู้เดี๋ยวกู
รู้อะไรอ่ะ ก็รู้ว่าคนเยอะแยะถ้าจะแดกเปล่าล่ะ
แดกก็ได้อาจารย์
ไม่แดกก็ออกไปข้างนอก
เออเอาที่จานแล้วกัน อันนั้นน้อยๆมาโอ้เขือยาวด้วย เฮ้ยทั้งอันดิ
มันมีหลายคน เอาน้ำเยอะไหม
แฉะๆหน่อยแล้วกัน
เอาเข็มเปล่าอ่ะ
ไม่ต้องเอาแล้วไม่ต้องถือมาแล้ว
เอาหน่อยนึง
ไม่เอาไม่เอา
นะเอามาแถมให้ก็ได้เอาไป
นั่งนู่น นั่งอะไรตรงนี้ มีที่วางเท้า
เหี้ยมัน แดกเหี้ยมันยังไงวะชิบหายเนี่ย
กูเห็นยังไง
เฮ้ยไอ้คอม ตลกคณะอะไรวะใส่ชุดทีมด้วยเฮ้ย
ชวนชื่นโอ้ยสัตว์ แกนี่เล่นไม่เลิกกันพระนั่นน่ะ นรกจะแดกกระบาล
แดกไม่ทันแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไปทั้งกระบาลแล้ว
ถ่ายแล้วพอแล้วถ่ายแล้ว เก็บจานถ่ายไป
เอ้ยมันยังกินได้หมดเลยอ่ะ
พอแล้วถ่าย
แม่งโดนแม่งเหี้ย สัตว์เอ้ยมีโอกาสเดี๋ยวกูจะตบ มีโอกาสนะโขกๆแม่งตรงเหลี่ยมให้มันเท่ากันทั้งทีได้หาเนี่ย มันจะได้หายซ่าดิ
มามามาเดี๋ยวโอ้ย
เอาอีกเหรอ
พอแล้ว